ครับ เรามาอยู่ชัยนาทอีกแล้ว ก็ ช่วงนี้เป็น นาทีทองของชาวนานะครับ สำหรับเขตชัยนาทแต่ที่อื่นไม่รู้ยังไงนะ ชัยนาทนี่ แปดห้า แปดห้าหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ แปดห้าชัยนาทราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็ใครทำข้าวได้ดีก็ รับประกันได้เลยว่า เป็นนาทีทองของชาวนาแล้วล่ะนะตอนนี้นะ ก็วันก่อนเจ้าของรถเกี่ยวไป หกสิบไร่ หกสิบไร่ได้แปดสิบเกวียนนะ หกสิบไร่แปดสิบเกวียนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ราคาราคานี้ อยู่ได้สบายครับ รับประกันความ <laughs> ความรวย รวยได้เลยครับใครทำเยอะรวยเยอะเลยครับนะช่วงนี้นะ เขตชัยนาทหันคานะครับตรงนี้ นี่ก็วนมาดูคันนี้อีกแล้ว เสียงตัวกระจายฟางดังแต๊ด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 ตอนตีข้าวนะ ก็เราจะยืนอยู่ ด้านเหนือลมนะ แต่รถน่าจะไม่เกี่ยววน เพราะเห็นตัดไปรอยหนึ่งแล้วน่าจะไปเกี่ยวท้ายลม เพราะลมค่อนข้างจะแรงๆนิดนึง ถ้าเกี่ยววนแถบนี้น่าจะ ฟางน่าจะเข้าข้าว ไปนิ่มๆครับ ข้าวตั้งเกี่ยวไม่ยาก ก็แถวนี้ก็จะติด เขตชัยนาทก็จะติดเน้นๆงานเนียนนะ สังเกตได้ทุกคันแทบจะไม่ค่อยมีคน ขับเร็วเดินเร็วเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นไปทางเพชรบุรีนี่โอ้โหสายซิ่งเลย จี๊ดจ๊าดทุกลำ แถวนี้ก็เดินพื้นๆนะครับ ใส่รอบลูกคุยหน้าเป็นวินเล็ก สำหรับซิ่งหน่อยก็ใส่รอบลูกคุยเป็นวินใหญ่เปลี่ยนแค่สองอย่างนะอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไร ตรงนั้นเป็นอะไร ต่อไม้หรือทางลง เห็น ไม่ได้นองกล้อง เห็นเหลืออยู่หน่อยหนึ่งตรงหัวมุม ก็วันนี้ บ้านนี้ออกหมดเลยสี่ลำ ปานสองลำ สุปกรณ์สองลำ ออกทำงานหมดเลยนะครับ ก็เกี่ยวอยู่ข้างๆกันอีกลำหนึ่ง แล้วอีกสองลำเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตามไม่ทันเพราะเขาเดินตัดทุ่งมา เอาแหลมแล้ว วน แหลมแล้วเนี่ยวน วนหนึ่งรอบแล้วก็ตัดด้านนู้นสองรอยเองนะ ข้าวแถวนี้ผมว่าโอ้โหค่อนข้างดีจังเลย วนหนึ่งรอบนาแล้วก็ตัดทางนู้นหนึ่งรอย นาสักแค่ไหนนะเดี๋ยวเบนกล้องให้ดู เดี๋ยวนะ นี่ ด้านนู้นนะติดถนนนี่วนมานี่หนึ่งรอบนะ แล้วก็ด้านนู้นตัดไปกับ สองรอยรอยรอยที่รถเดินนี่เป็นรอยที่สามนะ แล้วก็นานาอยู่แค่นี้เอง เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยนานาอยู่แค่นี้รอยรอยตัดหัวงานอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า เอ่อคันนู้น รถคันปานเกี่ยวอยู่ลำนู้นอ่าคันนู้นแปลงนู้นปานเกี่ยวอยู่เนี่ย นาแค่นี้เอง ถือว่าโหไหลดีจังเลย ถือว่าได้ข้าวเนื้อเนื้อเลยครับข้าวค่อนข้างดีเลย วนไหม วนเหรอ หรือจะ หรือจะเดิน หรือจะเดินพอเต็มนี้แล้วก็วนไปเสียบอันนู้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยข้าวเลย ก็ไม่แน่ใจนะว่า โชเฟอร์จะวางแผนการทำงานไว้แบบไหน พอดี หลบ รถให้มอไซค์อยู่เมื่อกี้ ก็รถเท่ากับข้ามมาเกี่ยว แปลงนี้เลย เพื่อจะวนมาปล่อยข้าวนะ เต็มอุ้มพอดี เดินไปปล่อยข้าวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขยับรถไปใกล้ๆดูตอนปล่อยข้าวอีกทีนะ ดีตอนนี้นั่งอยู่ในรถยนต์ มาทัน มาทันปล่อยข้าวพอดี ตอนนี้ก็เวลา เมื่อกี้ศูนย์ หกนาทีนะเมื่อกี้ โอ้ลมแรงมากเลยข้างนอกเดี๋ยวกัน โชเฟอร์มาทำอะไร แผนกคุยคุยเขี่ยแผนกคุยเขี่ย ก็ อันนี้ก็ ผ่านไป หนึ่งนาที สำหรับปล่อยข้าวนะครับ มีลิปมีมีริบบิ้นด้วยนะคันนี้อันนี้โชเฟอร์เขาไปแต่งเพิ่มเติม ให้ดูมีสีสันหน่อย ไม่งั้นอาจจะ อาจจะดูไม่ค่อยเห็นข้าวมั้ง <laughs> หรือนั่งมองแบบโชยๆอาจจะดูแบบเพลินๆเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปสองนาทีนะครับสำหรับการปล่อยข้าว ปากท่อหน่อย อืม เสียงเสียงเครื่องเบาๆแล้วข้าวน่าจะใกล้หมด สองนาทีสี่สิบนะตอนนี้ แต่ว่ารอบเครื่องเสียงผิดปกติเหมือนแบบมันเร่งขึ้น อาจจะเหลือน้อย พอเหลือน้อยแล้วอาจจะเบาๆเครื่องอย่างเงี้ย ผ่านไป สามนาที เดี๋ยวเราดูว่าใช้เวลาสักแค่ไหน ก็ ยังไงก็ไม่เกินสี่แน่ๆ อ๋อวันนี้เรามาอยู่กับลำนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด มาด้วยกัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อ้าวหมดตอนไหน ก็น่าจะหมดประมาณ สามนาทีสามสิบนะ น่าจะหมดตอนสามนาทีสามสิบ ครับคลิปนี้ฝากติดตามไปด้วยนะครับ